กราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ก็ขอต้อนรับสู่ปีหก หกสิบห้านะ เพราะว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่ท้ายปีนะครับผม เกือบจะท้ายปีแล้วก็ไม่ได้อัดกันยาวเลยประมาณสักสิบกว่าวันได้อะ ก็มีแต่คนเรียกร้องถามหากันนะว่าหายไปไหนอะไรเงี้ย ก็กลับมาแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขออวยพรให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับผมสำหรับหลายๆท่านนะครับ ใครที่อกหักก็ขอให้สมหวังนะครับผม ใครที่สมหวังแล้วก็ขอให้สมหวังอีกนะครับผม ก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ Six Gun นะ ก็เพิ่งโหลดมานะครับผม ก็เห็นว่าเกเกมนี้ที่จริงมัน เอ่อ มันหยุดการพัฒนาไปนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นเกมที่น่าสนใจที่แบบน่าเล่นอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าเกมนะครับผม ก็คืออย่างนี้เลยนะครับผม เป็นเกมแนวคาวบอยนะฮะ ผู้เล่นเดียวนะครับ ก็ลองเล่นกันนะครับผม ถือว่าเป็น อี พี แรกของสำหรับเกม Six Gun ละกันนะ ก็ตั้งแต่นี้ต่อไปก็น่าจะกลับมาขยันทำคลิปนะครับผม ก็ขออภัยในการหายไปแบบอย่างยาวนานนะ วันนั้นผมอ่านแล้วพอดีเพราะผมเข้าโรงพยาบาลนะครับผม ก็เลยแบบ ไม่ได้อัดนะ เสียงอีการ้องนะครับผม อ่า เกมแนวนี้แบบ ลุ้นระทึกนะฮะ
Thought it was a woman screaming.
นึกว่าเป็นผู้หญิงที่กรีดซะอีก
But it's just a vulture.
นะ แต่ที่แท้ก็คือเสียงร้อง เสียงแร้ง เออ ไม่ใช่เสียงร้อง
Looks hungry.
หิวแล้วสิ แต่วันนี้แกจะไม่ได้
But you won't have meal today.
กินอะไรหรอกเว้ย ประมาณ ว่าแบบ
Must have had a hell of a night.
ท่าทางเมื่อคืนจะสุดเหวี่ยงจริงๆแฮะ แล้วก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น มันแฮงเหล้าอ่ะ <laughs> นี่ไม่รู้นะ
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Where the hell is my horse?
นี่ ม้าของฉันหายไปไหนวะ ยังดูอ่ะ ยังดูอ่ะ ต้องทำเสียงเข้มๆหน่อย
Of course,
แน่ละ ก็สุดเหวี่ยงทุกคืนอยู่แล้วนี่หว่า
every night's a hell of a night when you spend it drowning your memories in the bottom of a bottle.
เล่นกระดกเหล้า ความหลังอยู่อย่างนั้น นี่ เขาเท่อะพระเอกเราอะ
My pa always said,
พ่อของฉันพูดว่า
when in doubt,
เต็มไปด้วยความสงสัยจงมุ่งไปทางทิศตะวันตก
head west.
แต่ก็ ก็ตอนนี้เรามาทางทิศตะวันตกนะดูเหมือนว่าตาแก่แล้วจะพูดว่า
Looks like the old bastard was right. Hopefully they got some whiskey for me.
หวังว่าแถว นั้นจะมีเหล้าให้ ให้ฉันสด คือมึงสภาพนี้ยังต้องการแดกเหล้าอยู่ วิ่งออกมาบอก ช่วย ด้วยช่วยด้วยนะ
Looks like trouble.
อย่าทำอะไรฉันนะ
Last thing I was hoping.
ดูมันจะมีปัญหาแฮะ ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะ เนี่ย เรามาเจอโจร นะคุณผู้ชม
Don't think the lady wants to dance.
ฉันว่าเจ้าสาว
Mind your own business, cowboy.
ของข้า อย่าแตะสิวะ เริ่มมันก็อีกคนนึงก็บอกอย่าเสือกเรื่องคนอื่นประมาณเนี้ย ภาคไม่ทันนะมันคือมันไวมาก แต่พระเอกเราแบบแต่ยังไงเราเป็นสุภาพบุรุษไงเราต้องช่วยนะ โอ้โหภาพนี้แบบสมัยโบราณแต่สมัยนั้นผมว่าดีนะช่วยผู้หญิงคนนั้นโอเค เดินไป เฮ้ยผมลืมปรับคีย์บอร์ดว่ะคุณผู้ชมขออภัยนะ อ่าผู้หญิงผลักปืนมาปุ๊บ เอาไปมันบอก แล้วก็ยิงปืนเอาเฮ้ย อ๋อคือต้องต่อย เฮ้ยผมลืมปรับคีย์บอร์ดนะผมขออภัยด้วยคุณผู้ชม ฉันต้องเก็บอาวุธ เราต้องไปตรงร้านค้าซื้อปืนนะฮะโอเคซื้อปืนมาแล้ว โอเค อันนี้คือภารกิจนะในการฆ่าโจรนะครับผม
Oh, hello.
อันนี้คือการเรียกม้านะฮะ มันก็เหมือนกับเกม อ่า จี ที เอ นะ แต่อันนี้มันจะเป็น ของไอ้อะไรวะยุคของคาวบอยนะมันเป็นเกมนานแล้วนะครับผม ผมต้องใช้เมาส์ควบคุมแทนนะตอนนี้ผมยังไม่ปรับคีย์บอร์ดนะ อ่าเรามาเจอชายคนหนึ่งนะ เดินอย่างเท่บอกเลย <laughs> โอเคไหมทำไม ยิงคนนะต้องยิงคน เอ่อโอ้โหจะมันเด้งอะไรหน้านี้วะเนี่ยไม่เอาไม่แชร์อะไรสักอย่าง เอ่อเดี๋ยวจังหวะนี้ผมขออนุญาตเอ่อปรับคีย์บอร์ดก่อนนะครับผม
Nice gun you got there.
อ่ะคุณผู้ชมก็เราก็ทำภารกิจต่อเลย ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ มันมือใหม่นะผมก็ก็เลยเล่นไม่ค่อยถนัดนะก็พยายามจะเล่นให้ถนัดละกันนะครับ นี่เนี่ย headshot โอเคน่าจะง่ายขึ้นนะ รู้สึกสายคอมผมมันไม่ค่อยดีว่ะทำทำให้ผมหน้าจอดับหลายรอบมากเลย นี่คาร์บอยยิงยิง ยิงแม่งเลย เฮ้ยยิงดิอ๋อกดปุ่มผิดโทษทีคุณผู้ชม <laughs> เออคือมันต้องปัดหน้าจอด้วยไง โอเคเราต้องไปช่วยผู้หญิงคนนั้นกัน ช่วยดีเฮ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดปุ่มผิด เอาทำไมไม่ให้ช่วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่ผู้หญิงกราบไหว้เรายิงแม่งเลย ขอ headshot ทีดิ เอากดปุ่มไม่ได้ยิบกดปุ่มยิง โอ้ ไม่เล่นคอมนานนะรู้สึกเออเออคุณผู้ชม แล้วช่วงที่ผมไม่ได้อัดคือ Wi-Fi มันล่มไง โอ้ไม่ต้องแชร์อะไรทั้งนั้นไม่อยากแชร์นะครับ อืม โอเคเวลสามแล้ว อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของเรานะผม อันนี้คือเซตในการซื้อนะ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เกมนี้ เกมนี้จริงๆมันมีการโกงได้นะครับผม แต่ผมไม่ไม่อยากเล่นแบบนั้นนะตอนนี้เราต้องทำอะไร ก็คือภารกิจเราจบแล้วใช่ไหม เกมนี้ก็แนวประมาณเนี้ย และอะไรผู้หญิง มาว่าอะไรตรงนี้นี่ เอ้ย โอเค เดี๋ยวจะไปเริ่มทำภารกิจต่อไปเลย เอ้า นี่อ๋อ มัน อ๋อ นึกว่าแบบภารกิจยังไม่จบนะ ขออภัย มันต้องให้ยิงน้ำก่อนนะ ยิงตรงไหนอีกอะโอเค ไม่ต้องเด้งมาหน้าเฟซได้ป่าวะ รู้สึกเกะกะวะ ไว้ก่อนแล้วกัน ล่ะอันนี้ผู้หญิงก็มอบมาให้เรานะ
The horse ain't but it'll do for now.
แล้วโฆษณาอะไรขึ้นอ่ะ
Said I could keep it if I got the sheriff to take out the bandits raiding her homestead. Normally, I wouldn't get involved in things of this sort.
ปกติฉันไม่อยาก เข้าไปยุ่งกับพวกนี้ ป ระมาณเราต้องเข้าไปช่วยในอำเภอ นะ
But I was raised to always help a lady,
แต่เราแบบ ที่จริงเราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องนั้น
especially
แต่แบบ ผู้หญิงให้เราไปช่วยอ่ะเออ
out here in the Badlands.
เพื่อหีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณจ้า <laughs> เขาก็บอกขอบคุณนะ ที่รักอะไรเงี้ย ดาริงดาริงดาริง <laughs> ที่รัก
Darling,
นี่
I'm so glad you're
ดีใจจังที่คุณอยู่ที่นี่เนี่ย
There's something important
มีเรื่องสำคัญเราต้องมาคุยกันหน่อยอะไรเงี้ย ไอ้ผู้ชายก็แบบ
Darling,
ที่รักขาฉันกลัวอะไรเงี้ย
please.
ได้โปรดอย่านะอะไรเงี้ย แล้วมันก็ยิงนะ เออ มันจำความได้คร่าวๆประมาณนี้แหละ แล้วแม่งก็ตกม้า ขี่ม้าไงให้ตกม้าวะ บ้าเอ้ย เริ่มจะสร้าง เริ่มจะสั่งเมาแล้ว เออ แม่งตกภาษาไทยวะเนี่ย อ่านผิดอ่านถูกหมดแล้ว
My wife.
พอหายเมาทีไรก็แบบ
And imagine how she died.
มันก็รู้สึกแบบผู้หญิงที่เราฆ่ามันวนมาอยู่ในหัวเราตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรวะ อืม แพ็กเกจการเติมนะฮะ ไม่เติมไม่เติมนะครับ เราเป็นสายฟรีนะครับ ก็ตัวเราประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป เอ่อ ไปเสี่ยงลอตเตอรี่แล้วกันนะครับผม อ่า นี่ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ยิงไปเถอะ รอบแรกมันจะให้ปืนคู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เท่าที่เคยเล่นมา เอาเฮ้ย ได้ยาเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นกล่องนี้นะที่ได้เป็นคู่ใช่ปะ หรือยังไม่ใช่อีก ใช่ละ นี่ไง อืม ได้ปืนคู่จริงด้วย เอ่อ เอ้ย ไม่ใช้ อื้อหือ ผมกดผิดว่ะ ปิดประตูให้ทีดิ นี่ก็เป็นน้ำยานะผม น่าจะเป็นน้ำยาในการแบบทำให้ยิงปืนแล้ว damage มันจะแรงขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาหายตัวหรือวิ่งเร็ววะ วิ่งเร็วหรือหายตัววะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาหายตัวนะครับ เห็นไหม ศัตรูมองเราไม่เห็นเลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาวิ่งไวปะใช่ไหมใช่แล้วครับ เป็นน้ำยาวิ่งไวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คร่าวๆนะครับ ต่อไปเราจะไปลุยภารกิจกันนะฮะ เป็นภารกิจเอ่อเนื้อเรื่องเลยนะครับผม เราจะเล่นในสัก สองสาม เกมนะฮะ เดี๋ยวจะจบ อี พี กันตรงนี้นะฮะ
The sheriff.
ก็เรามาเจอกับนายอำเภอนะ ต่อจากเมื่อกี้นะ
He and I have had a few tangles,
เขากับฉันมีเรื่องทะเลาะกันนิดหน่อยนะ ครับ
but I don't recall why he'd be this cross with me.
แต่ฉันจำไม่ได้เลย จริงว่าทำไมแบบ เขาถึงแบบเหม็นขี้หน้าเรา
Lot of nerve showing your face here.
อะไรเงี้ย ก็บอกกล้ามากมาได้ผมมาหน้าที่นี่เนี่ย แกสแล้วเร็วเนี่ยมันก็ด่าเรา รู้สึกว่าเหมือนเราจะเป็นแบบผู้ร้ายมาก่อน วะ
There's been a mistake.
มันเป็นเรื่องที่ เข้าใจผิดนะ
I didn't kill anyone.
ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะ
I ain't been around here in days.
ก็แบบ เราไม่ได้ฆ่าคนแถวนี้ซะหน่อยแหละ
Five weeks! Went to check on you and found your house full of body parts.
ก็บอก
You're up to something sick. You and that wife.
ประมาณว่าแบบ เดี๋ยวรอเนื้อเรื่องก่อนนะ
Darling?
ประมาณว่ามันเป็นคนที่ฆ่าเมียตัวเองนะครับผม แต่มันจำความไม่ได้ แล้วมันก็เอาเมียมันแบบ มาไว้หน้าบ้านอะไรประมาณนี้แหละ แล้วนายอำเภอก็ไปเห็นนะ นายอำเภอก็แบบแกไม่ใช่คนละ ฆ่าเมียตัวเองอะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วภาพนี้ก็วนมาอยู่ในหัวมันอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แต่ที่จริงผมอ่านในเรื่องนี้มันจบแล้วนะ แต่จะไม่สปอยให้ฟังแล้วกันนะครับผม
No,
แล้วก็บอก ไม่ไม่จริงนะแบบเปล่านะฉันไม่ได้ฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
I don't.
เออ
Folks seen your wife wandering around at night,
ก็แบบชาวบ้านเห็นแกหมดอะแถวนั้นอะเออ
acting mysterious and strange.
ท่าทางลับๆล่อๆแล้วก็ดูแปลกๆอะ
Sheriff,
นายอำเภอเนี่ย ฉันแบบ
my wife
เมียของฉันตายไป แล้วตายไปตั้งแต่เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนแล้วอะไร
is dead.
เงี้ยเออ
Weeks ago.
แล้วรอบนี้มีโจรมา มีโจรบุกหมู่บ้านมานะครับ
This town is ours!
อ่า โจรมาเราก็น่าจะแบบ น่าจะต้องฆ่าช่วยโจรแหละ อ่า ใช่ละ แล้วปืนเราโคตรกะโหลกเลย ขอเปลี่ยนปืนแล้วกัน โอเค ปืนนี้น่าจะแรงกว่านะครับ เฮ้ย นายอำเภอแม่งไม่ช่วยเรายิงเลย เอาตรง โอ้โห แล้วหันไปทางไหน ขอไป เฮ้ย จะตาย จะตาย นายอำเภอไม่ให้เรื่องเลยวะ โอเค กระสุนหมด
You're a dead man walking.
โอ้ย แล้วอะไรเนี่ย โอ้ มันต้องสอนอะไรเยอะแยะนะครับ ขอไป โอ้ แล้วปืนเรากระโหลกมาก โอ้ แล้วศัตรูโคตรเยอะ อยู่ตรงไหน มันขึ้นหลังคากันได้ไง โอ้ย มีการกิ้งด้วยคุณผู้ชม ขอไปนะ เมาส์มันไม่ได้หัน หัน หัน หันตามที่เรายิงอ่ะ มันก็เลยแบบทำให้ผมเล่นไม่ค่อยถนัด ไม่เหมือน Free Fire นะครับ ด้านหลังอีก เออ หันไปหันมา หันจนเมาหัวเลยตอนเนี้ย โอ้ย ไม่แชร์ครับ ไม่แชร์ เออ โอเค แล้วก็ทำร้ายแบบช่วยนายอำเภอได้สำเร็จนะ อะไรประมาณนี้ มันก็บอก ขอบใจนะไอ้หนุ่ม เมื่อกี้ที่ฉันด่าแกไปอ่ะ ขอโทษด้วย อะไรประมาณนี้ แต่นายช่วยชีวิตฉันนะ รอบนี้ฉันจะไว้ชีวิตแกแล้วกัน อะไรประมาณนี้ นะ มันก็หนีเราไปนะครับ <laughs> โอเค เราเวลห้าละ อ่า ขอเล่นจะสัก แมตช์หนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ
Hey, handsome.
ไป ไหนๆก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำให้คลิปมันยาวหน่อยนึงนะ คนที่อยากดูมันจะได้แบบ คิดถึงเราอะไรเงี้ย อืม อยากมีคนคิดถึงจุงเบย <laughs> ไปวิ่ง ตอนนี้เราต้องไปเก็บดอกไม้นะครับ
Yeah, come on.
อ่าฮะใช่แล้วก็มาเก็บตรงไม้ตรงนี้เฮ้ยลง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  รู้สึกตรงนี้เหมือนเราจะเจอหมีปะ ด่านนี้น่าจะยากอยู่นะครับ แม่งเอ้ยแล้วต้องมาเก็บอะไรนะ เฮ้ยเก็บดิมัน มันเล่นในคอมมันยากอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม รูปมือไม่ขึ้นก็เก็บไม่ได้ อ๋อไม่ต้องเก็บแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย <laughs> โอเคไปลุยกันต่อนะฮะ อ๋อเฮ้ย อื้อหือรูปมือมันจะเก็บยากไปไหนวะเนี่ย อันนี้ถ้าผมเก็บนี่น่าจะเจอหมีนะว่าแล้ว อืม เฮ้ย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  โห โอ้โหผมตายเลยว่ะ จำเป็นละ หมีมันหมีมันแรงมากเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย โอเค หืมเกือบไปแล้ว โอเคเก็บสำเร็จนะครับคุณผู้ชม ไว้ก่อน อ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อ SIX GUN part แรกของเรานะครับผมแล้วก็เป็นการเปิดคลิปแบบยาวนานนะที่เราไม่เล่นกัน นะครับ ลืมกดเอฟเฟกต์เลยมัวเดี๋ยวภาคเยอะเกินนะฮะ ก็น่าจะเพียงต้องลากันไปประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่ อี พี สองแล้วกันนะสำหรับเกม SIX GUN นะครับผมอ่ะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรบ๊ายบาย